คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
อากาศในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกคนสู่ channel สายบ้านส่งเฮียกันด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับแอดเหมือนเดิมครับเช่นเคยครับวันนี้เราอยู่เกมโรม่าxo นะครับนะ คลิปนี้แอดมากับทุน500ครับช่วงเวลาตอนนี้ก็เกือบจะ6โมงแล้วนะจ๊ะ มาก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นละกันนะจ๊ะ มา ก็สำหรับ คลิปเมื่อตอนกลางวันก็เป็นทุนน้อยนะครับนะทุน40บวก500มา คลิปนี้เป็นทุน500บ้างครับ คลิปเมื่อตอนกลางวัน bet ต่ำใช่ป่ะวันนี้ขอเริ่ม15ก่อนแล้วกันนะครับนะไป คิดอะไรไม่ออกก็ไล่ bet เหมือนเดิมครับ <laughs> มา ดาบโอ้ยไม่มาป่ะ เดี๋ยวรอบนี้ขอเปิด15นะครับนะ มาดูกันว่า คลิปนี้จะบวกไหม จะบวกไหม หลอดก็ใกล้เต็มแล้วเนาะ จะได้เปิดไหม อู้เต็มเครื่องมาอู้เต็มเครื่องอีกหนึ่งรอบ โอ้ยมาครับลายสวยๆลายเต็มๆมาแล้วตั้งแต่เปิดหัว รับรอง หมดคลิปเนี้ย <laughs> อุ้ยดาบ โอ้ mega win จ้า mega win ก็มา เอาดิ รู้เรื่อง โอ้ เอาเรื่องว่ะเฮ้ย เปิดหัวมาอย่างดี มาดูครับว่า ไปต่อจะเป็นยังไงหรือว่าแอดจะลองไป15ก่อนดีปะ อ่ะลองไป15ก่อนแล้วกันนะครับนะ เผื่อ15พาบวกจะได้ไม่ต้อง อะไรเยอะนะครับนะ อุ้ยโอ้โหมงไม่ลงมาเลยวะ เนี่ยมันเป็นซะแบบเนี้ย ไปต่อดิ มา15เอาเรื่องมาเต็มเครื่องอีกแล้วอุ้ย เฮ้ย โอเคสวยครับ ดาบลูกช่องแรก โอ้โหลายบนแม่เกือบเป็นโล่เต็มเครื่องอีกแล้วเอาดิ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ มา แม่โบนัสไม่ลงมาแล้ว อ่ะสเต็ปเดิมครับ2ไม้นะไม่ฟันก็ขยับครับอุ้ยดาบ ได้ละรู้เรื่องแล้วมา มีต่อไหมไม่ได้ต่อนะไปจ้ะ เกือบเต็มอีกแล้ว มาองุ่นมา1 3โอ้ย ไปต่อครับ เฮ้ยอย่าแผ่วดิอย่าแผ่วดิสู้เขาบ้างดิ สู้มันโอ้โห ถ้ามงมา1-2นะ นะ ไปกันต่อจ้า เฮ้ซ้ำไปจ้า อย่าแผ่วดิอุ้ยอย่ายอม15ดิ30มาให้มันดีกว่า30บ้างดิโอ้ยตายเนาะ <laughs> แก้วครับนะ อุ้ยอุ้ย ทำไมมงไม่ลงให้หมดเลยวะเฮ้ย big win แก้ว รู้เรื่อง มาแล้วเฮ้ยมาแล้ว500 2 bet รู้เรื่อง ซ้ำครับ เอ้ยโบนัส มาแจกกันเต็มเครื่องไปลูก แจกกันโอ้ยดาบ4ช่องสวย องุ่น1-2มา นี่ ได้แล้วครับหน้าปกสวยๆนะ แหม ขอเติมนิดนึงแล้วกันนะครับนะหน้าปกสำหรับมงนะ ขอเติมให้เต็มนิดนึงแล้วกันนะ ไม่ว่าแอดอย่าว่าแอด <laughs> เพื่ออรรถรสในการรับชมนะครับนะ เพื่อเรียกคนดูนั่นแหละนะวูยี่แหมเกือบ free spin เอ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ <laughs> 2 bet บวกสวยๆละ500หนีได้แล้วนะจริงๆหนีได้แล้วนะ แต่ยังไม่หนีแอดยังไม่หนีครับมา จากกันช่อง2มาเพิ่มอีกสักดอก อยากได้ลายเต็มนะแต่ไม่ยอมจ่ายลายเต็มอ่ะ มา อี ไปกันต่อดี ไปกันต่ออย่าแผ่วอุ้ย ไม่เต็มไปเลยว่ะจากกันลูก ไม่มาด้วยเป็นไง มาลายบนด้วยนะ มาอีกแล้ววะ อุ้ยมงมันลงดีจริงๆวะอะไรวะคลิปนี้ แหมขอเข้าจึงๆสักทีสัก5ช่องอะไรเงี้ย เต็มเครื่องอะไรเงี้ย ให้ได้แบบ บือบับบือบับอะไรเงี้ย มา แจกกันมาลูกมา13ชักแผ่วแล้วนะชักแผ่วแล้วนะ30ชักแผ่วแล้วนะ แผ่วก็ขยับครับ4 5ไปจ้า มาอู้ แหม เนี่ยมงมึงมาขัดลายเดียวเลยเนี่ย ดาบเขาจะเต็มอยู่แล้วนะ โอ้ตาย free spin ไปลูกโง่ไป แหม แหมมันแหมมัน แหมมัน ต้องโดนอย่างเงี้ย มึงต้องโดนอย่างเงี้ยมา จากการมาลุก1-2ไหมเต็มเครื่องไหมโอ้โห มึงไม่เอา1มาด้วยปะ มึงเอา1มาด้วยนี่ได้องุ่นต่อเลยเนี่ยเต็มเครื่องไปดิองุ่นอะมา แต่ก็ไม่ให้ต่อนะ <laughs> มาดูครับว่าจบคลิปจะยังหัวเราะออกอยู่ไหมนะ โอ้ยโบนัสจะลงก็ไม่ลง มา เอาองุ่นไปลูกไปช่องแรก ไม่มาด้วยโอ้ย ชักแผ่วอย่าแผ่วดิสู้เขาดิมา ให้เหมือน15เหมือน30มั้ง สิงโตดูดิ แหม มันนะมันนะมันนะ อ๋อ60ขยับ โอ้ยซ้ำไป มาไหม โอ้โหไม่มา อ่ะไม่มาแอดกลับไปตั้งใหม่แล้วกันนะครับนะไม่ดันทุลังแล้วกัน15 auto turbo 10รอบครับมา เผื่อเรียกโบนัสได้นะ นี่จริงๆพันนี่ก็หนีได้แล้วนะ แต่อยากลองต่ออีกสักหน่อยนะครับนะเพราะว่าลายมันเข้าดีนะ จะเหลือไหม <laughs> โอ้ยโลอะไรเงี้ยโลเกือบเต็มอีกแล้ว โอ้ยโลสวยจ้าสิงโต ไม่มานะ ไปต่อ เต็มเครื่อง เอ้ โล ไม่มาอีกโอ้ยเนาะ แอดว่าน่าจะหายแล้วล่ะ นะ จะเป็นอีกหนึ่งคลิปหรือเปล่าวะโอ้ยโบนัส จะเป็นอีกหนึ่งคลิปหรือเปล่าที่ <laughs> เหมือนจะมาดี <laughs> มา องุ่นแจกันมาเถอะ โอ้แจกันสวย ดาบมงมา ดาบก็ได้มงก็ดีอุ้ยมงมา free spin ไปลูก ก็ยังไม่ให้ free spin อีกอยู่ดีอ่ะ มึงจะงกไว้ทำไมวะเนี่ย นะ ทีเมื่อเช้านี้กูไม่เห็นมึงจะงกเลยมึงเข้าเอาเข้าเอาอะไร bet ต่ำๆเนี่ยมึงเข้าเอาเข้าเอาเลยอะไรของมึงวะเนี่ย ที bet สูงนี่ไม่เข้าให้เลยนะ รู้เรื่องอย่างเงี้ย วายตั้ง3ตัว ปะโถ ไปต่อครับ ซ้ำไป มาไหมโอ้ก็ยัง3ช่อง3ช่องอยู่เนาะ ก็2ไม้ฟัน2ไม้ฟันนะครับแต่ฟัน3ช่อง3ช่อง ลายใหญ่ๆลายสวยๆชักหายว่ะ ชักไม่มีให้เห็นแล้วว่ะ อุ้ยโลมาลูก โลมา โลโลเต็มเครื่องไปดี แก้วมา แม่ไม่ได้ต่อว่ะ มา รอบนี้ขออีก สัก500แล้วกันนะครับนะรอบนี้ถ้าเข้า500ก็ หนีแล้วนะหนีจริงๆแล้วล่ะ ต้องหนีแล้วล่ะ <laughs> ดูทรงแล้วนะ มาโล่ องุ่นเอ้าสวยครับ โล่มาลูกช่อง2งามๆมา โอ้โหมาจริงๆนะครับนะแต่อยู่ลายบน นะ จะรอดไหมเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย มาองุ่นมา ไม่มาด้วย เอาดิ มา ไปกันไวๆ ลายชัก ขออีกทีแล้วกันครับมาแล้วก็เปิดซองนะ โลมาลูก โลโอ้โห มาเปิดซองแล้วกันนะครับ ซองเดียว ซองเดียวเหรอวะกูเพิ่งเปิดซองเดียวไปไม่ใช่เหรอ เปิดซองเดียวอีกแล้ว ไป โอ้โหแก้วครับ28 บาท <laughs> โอ้ยรู้ชะตากรรมแล้วกู นะ มา ไม่ว่ากันครับ เราก็ ไปต่อกันสเต็ปของเราเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไปดิ45ซ้ำไป ไม่มา60ไป อุ้ย มึงกากะมึงไม่ยอมให้เต็มอ่ะ โอ้ย รู้เรื่องอย่างนี้นะ แจ๋วครับรู้เรื่องรู้เรื่องมาซ้ำไปดิ เอา75ไป โบนัสซ้ำไหม นิ่งกิฟ นิ่งกิฟ มาโลมา1-2ไหม มาแค่2 1ไม่มา เอาละครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชม เป็นอย่างนั้นไปซะอีก ไปกลับไป15ครับ โอ้ต้องมาไล่หาทุนคืนอีกแล้ว <laughs> โอ้ย นี่แหละครับนะ บอกแล้ว มันเป็นที่ยูทด้วยนะครับนะ เพราะว่า ยูทแอดก็จะประมาณนี้แหละถ้าวันไหนแตกก็แตกนะครับนะถ้าวันไหนไม่แตกให้แค่ไหนแล้วไม่เอาก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับนะ ขนาดลายเปิดมาอย่างสวยเลยนะ ลายมาแบบโอ้โหหน้าแตกอะ แต่ก็ให้แค่นั้นครับ เราไม่เอาก็ เขาก็ดึงคืนหมด เนาะ เป็นตามสเต็ปครับ <laughs> รู้เรื่อง แจกัน โอ้มงสวย วายไม่ได้ใช้ด้วยกูได้ใช้ไหมเนี่ยเอ้าวายได้ใช้ครับถ้าไปเล่น free spin เฉยเอา เอ้ย มาโลมา1 2ไหม โอ้โหมาแต่2อีกแล้ว มา4ฟรีครับเป็น15นะ มาดูว่าจะฟื้นไหม ไป มาดูว่าจะฟื้นไหมอุ้ย4ช่องอีกแล้วไม่ให้เต็มอีกแล้ว มา ไปครับอีก3ฟรี โอ้ย เอาหุ่นไปลูก ช่อง3เต็มเครื่องไหมโอ้โห นี่ไง ชัดเจนครับนะ ขนาดองุ่นยังไม่ให้อ่ะ รู้เรื่องถ้าอย่างเงี้ย มาองุ่นมา ช่อง3โล่ช่องแรก สวยดิโล่มาช่องแรก มา ไม่มาเสือกลงช่อง3เฉยเลย ได้เพิ่มมานิดหน่อยอะ นิดหน่อยนิดหน่อยไปขยับ30มา จะพอฟื้นไหม จะพอได้ฟื้นไหมอุ้ยดาบ แหมไม่เต็มเนาะถ้าเต็มนะสวยนะ นี่ไงปลาย4 5โอเครู้เรื่อง เต็มเครื่องไปดี โลมา โลสวย มาขอต่อ โอ้สรุปกลับมาดีกับ30เอ้ยกลับมาดีกับเบ็ด15อีกแล้วนะ โอ้ อะไรครับเนี่ย มา แจกันมาลูกมาโลมา โอ้ย หนอ อะไรครับเนี่ย มา เนี่ยบอกแล้วเห็นไหม จบคลิปยังหัวเราะออกไหมหัวเราะไม่ออกหรอครับ โอ้โหมงขาดช่องเดียวอีกแล้ว โอ้ย จะบ้า ชีบ้า อะไรครับเนี่ย มา ดาบมา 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 free spin ไปอีกสักทีไปมา free spin โง่ๆไป ไม่ให้ด้วย นะ นะจ๊ะโอ้โหรู้เรื่องนะจ๊ะ นะจ๊ะมาเอาดิสิงโตมาช่องแรก ขอช่องแรกเสือกมาช่องสอง บรรลัยแล้วครับ บรรลัยแล้วครับพี่น้อง แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดไป โอ้สุดท้ายท้ายสุดจริงๆ เบิร์ดคำชีวะวันนี้ นะ <laughs> มาอีกแล้วกูได้ยินคำนี้อีกแล้ว เบิร์ดคำชีวะอีกแล้ว โอ้นะ อ่ะไม่เป็นไรครับช่างมัน เราเอาไว้แก้ตัวกันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะกันนะจ๊ะ ไปเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้แอดไปก่อนแล้วครับ see you bye.